สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมช่อง Art Ender นะครับวันนี้ผมเอาผ้ามาซักนะครับอยู่ร้านซักผ้านะครับและก็มีไอเดียอยากวาดรูปนะครับวันนี้ผมจะมาวาดหงอคงนะครับจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เนี่ยผมก็จะแบ่งออกเป็น3 layer นะครับหงอคงก็คือจะเลือกเป็น ตอนที่ออกเดินทางกับพระถังซัมจั๋งนั่นเองนะครับ ใบหน้าของหงอคงผมก็จะ วาดตอนที่กำลังใช้เนตรเพลิงอยู่นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาอัคคี ซึ่งจะ <coughs> เต็มไปด้วยไฟนะครับแล้วก็มีรัดเกล้าด้วยนะครับเพราะว่าเป็นตอนที่ออกเดินทางนะครับเป็นรัดเกล้าของไข่นะเจ้าแม่กวนอิมหรือ พระอยู่ไหลเราจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งกำลังใส่รัดเกล้าเพื่อควบคุม นิสัยของหงอคงนะครับแล้วก็จะมีผ้าพันคอนะครับอันนี้ผมก็กลับมาบ้านแล้วนะครับ <coughs> ก็เครื่องแต่งกายนะครับก็เป็นชุดหลวงจีนเลยนะครับไม่ได้เป็นมีชุดเกราะอะไรนะครับเพราะว่าการออกเดินทางนั้น ต้องเป็นชุดหลวงจีนเท่านั้นนะครับแล้วก็เครื่องแต่งกายต่างๆชุดเกราะต่างๆเราก็ต้องถอดออกนะครับ กางเกงก็เป็นกางเกงหลวงจีนธรรมดานะครับแล้วก็เป็นรองเท้ายาวนะครับแล้วก็กระบองนะครับแล้วก็มีภาษาจีนอะไรด้วยไม่รู้ มั่วๆนะครับ <laughs> ก็จินตนาการนะครับโอ้โหขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็กระบองนะครับโอเค เสื้อนะครับก็เป็นเสื้อผุๆพังๆนะครับแล้วก็ผ้าพันคอก็จะมีรอยขาดนิดนึงนะครับ มาผมก็ต่อไปนะครับผมก็จะลงสี background นะครับให้มันเป็นโทนแบบ ตอนนี้ไฟมันลุกอยู่นะครับก็เลยถมเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับแล้วก็ด้านล่างก็ออกสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ โอเค <coughs> โอเคตอนนี้มาลงสี ตามใบหน้ากันเลย ก็หน้าของลิงนะครับก็จะเป็นสีเนื้อนะครับ โอเคตอนนี้ก็ ผมก็จะลงแสงลงเงาให้เรียบร้อยนะครับบนใบหน้านะครับ เก็บรายละเอียดนะครับตาก็จะเป็นดวงตาสีขาวกำลังโกรธ โกรธเกรี้ยวตอนนี้ โอเคแสงเงาเราก็จะจัดให้มัน <coughs> สมนะครับวางแสงวางเงาให้ตัวละครนะครับ แต่ ผมผิดเองนะครับ รูปนี้มันก็จะมีสีแดงติดมานิดหน่อยนะครับเพราะว่า ผมลืมแยก layer นะครับตอนที่ร่างภาพนะครับมันก็ทำให้สีแดง ติดมาอยู่ในเส้นของเรานะครับ layer เส้นนะครับก็ เสื้อเนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นสีเขียวกลมนะครับ เขียวขี้ม้าสิ เขียวกลม <laughs> จะรู้ว่าส่วนแขนนะครับแขนที่จับกระบองนะครับก็ผมก็จะระบายเป็น ให้มันเหมือนกับโดนรอยไหม้นะครับจากไฟนะครับ กระบองร้อนแรงนะครับจับปุ๊บมือไหม้ปั๊บ <laughs> โอ้โหแล้วก็ผ้าพันคอผมก็จะเลือกออกแบบเป็นสีแดงนะครับ โอเค ผมก็จะลงเอฟเฟกต์ไฟนะครับไฟก็จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่า ใช้ตาอัคคีแล้วก็ใช้กระบองไฟนะครับโอเคโคตรเท่เลย ชอบมากเลยเนี่ยวาด ติดไฟเนี่ย ตัวละครที่ใช้ไฟเนี่ยโคตรเท่เลยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้นะครับปกติผมจะลงเป็นคลิป short นะครับวันนี้ผมมา ในคลิปเต็มนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วอยากให้ผมวาดตัวละครอะไรก็วาดแนวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยววาดให้นะครับวันนี้วาดในร้านซักผ้าเลยนะครับถือว่าโหด โอเคแล้วก็ ไล่ไฟไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่ไล่กลับบ้านนะทุย ไล่เฉดสีนะครับโอเคตอนนี้ ค่อยๆเก็บรายละเอียดแสงบนใบหน้านะครับแล้วก็บนเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถมดำกันเลยนะครับเพราะว่า แสงขนาดนี้เงาไม่ต้องถามนะครับขนาดไหนเงาต้องดำอยู่แล้วนะครับ เก็บแสง โอเคเราก็ต้องมาไล่เก็บเงาอีก โว้วตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง 80% แล้วนะครับอีก 20% ก็จะเสร็จแล้วนะครับโอเคผมก็จะไล่เฉดสีไปเลยนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับไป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  ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเพิ่งเขิมนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วก็ไล่ไฟไปอีกนะครับเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้โหถือว่าสุดยอด มากเลยนะครับโอ้ตอนนี้ก็ โอ้ย หงอคงของเราไซอิ๋วนะครับว้าวไฟลุกพลึบพลึบพลึบเลยตอนนี้เหลือลงสีกางเกงกับรองเท้าแล้วนะครับโอเค ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว โอเคเหลือแต่มาเก็บเงานะครับซึ่งแสงตกกระทบอยู่ด้านขวานะครับด้านซ้ายเนี่ยแน่นอนนะครับบรรยากาศเนี่ยมันก็ไม่มีแสงนะครับ ผมก็จะลงเงาให้ตัวละครนะครับ ซึ่งเงาเนี่ยจะเยอะเป็นพิเศษนะครับข้างที่ไม่โดนแสงนะครับโอเค รองเท้าก็จะเป็นสีน้ำตาลกางเกงก็จะออกม่วงๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาขั้นตอนลงเงาแล้วนะครับวิธีระบายสีผมก็จะเทเบสสีเบสก่อนนะครับเป็นแสงนะครับแล้วก็ สีเบสก่อนนะครับแล้วก็มาเก็บเงาแล้วก็มาเก็บแสงนะครับแล้วก็รัดเกล้านะครับก็ไล่เก็บเงาเลยนะครับแล้วก็มาลงเงาไว้ใบหน้า ข้างอีกข้างหนึ่งเงามันต้องหนานิดนึงนะครับเพราะว่าแสงไม่โดนนะครับ โหตอนนี้แม่งสีแบบเดือดดาลมากนะครับเพราะว่าร้อนทั้งร้อนทั้งแรงเลยเนาะ โอ้โหตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาลงไล่เก็บแสงนะครับ เงาไปแล้วนะครับ ก็เหลือแต่เก็บแสงแล้วก็ไฟใบหน้านะครับ โอ้หงอคงนี่แม่งไฟติดทั้งตัวนะครับ ดวงตาอัคคีนะครับ เวลาใช้ดวงตาอัคคีนะครับ เพลิงมันก็จะลามไปด้านหลังนะครับ เพราะว่าเวลากระโดดมานะครับ ลมมันก็จะตีไปด้านหลังนะครับ ไฟผมก็จะ ไล่ไปด้านหลังนะครับ โอ้โห ดูโคตรเท่เลยนะครับ พอมีไฟแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์แม่ง ไฟลุกพลุบ แสดงว่าเป็นคนร้อนแรงนะเนี่ย โอเค ใส่เอฟเฟกต์สะเก็ดไฟนิดหน่อยนะครับ โอเค ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เก็บรายละเอียดไฟที่กางเกงนิดนึงนะครับ โอเคไปดู คลิป วาด เต็มๆกันบ้างนะครับ มันก็จะประมาณนี้ โอเคนะครับ ขอคนละ1ไลค์นะครับ และอยากให้ผมวาดอะไรคอมเมนต์